คุณผู้ชมครับโซเชียลมีการแห่แชร์คลิป นาทีประทับใจนะฮะหลังจากที่น้องสุนัขหายไปจากบ้านนานหนึ่งเดือนสุดท้ายนะครับได้กลับมาเจอเจ้าของ
อืม
เป็นยังไงไปดูภาพกันครับ
เอาไหวไหมล่ะ ไหวไหมคะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับคุณปุ้มก็น้ำตาไหลแล้วนะครับซึ้งครับเป็นวินาทีที่คุณลุงเจ้าของน้องหมานะฮะถึงกับร้องไห้เข่าทรุดเลยฮะดีใจที่ได้เจอกับหมาที่เลี้ยงไว้อีกครั้งหลังจากที่มันหายออกจากบ้านไปนานหนึ่งเดือนครับโดยพลเมืองดีที่เจอหมาตัวนี้ได้โพสต์ตามหาเจ้าของในโซเชียลจนมีคนช่วยแชร์จำนวนมากระหว่างที่รอพบเจ้าของตัวจริงนะน้องหมาตัวนี้ก็ได้รับความดูแลเป็นอย่างดีนะครับจากรปภของหมู่บ้านที่มันพลัดหลงเข้าไปและพลเมืองดีก็ได้รับเลี้ยงไว้ในบ้านเป็นอย่างดีจนในที่สุดคุณลุงเจ้าของหมามาเห็นโพสต์ในโซเชียลและติดต่อมารับน้องหมาซึ่งวินาทีที่เจอกัน
โอ้ โอ้โฮ อืม
นี่ฮะทั้งตัวน้องหมาเอง
อืม
ตัวคนเองโอ้โหต่างดีใจแบบนี่ฮะเห็นเลยเห็นไหมอย่างนี้เลยครับทำให้รู้ถึงความคิดถึงที่ทั้งสองมีให้ต่อกันนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้เพจ Social Hunter สองพันยี่สิบเอ็ด นำมาโพสต์นะฮะและมีระบุข้อความด้วย
ความรักที่เจ้าของมีให้น้องหมา ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่รับอุปการะน้องหมาชั่วคราว ขอบคุณเจ้าของหมาที่ไม่คิดจะเลิกตามหาน้อง คนมาคอมเมนต์บอกว่าดูคลิปไปร้องไห้ตามคุณลุงเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณพลังโซเชียลนะคะ ที่ทำให้น้องหมาตัวนี้ได้กลับไปอยู่กับเจ้าของอีกครั้งหนึ่งนะคะ
นี่คือเรื่องราวดีๆนะครับที่เราอยากจะแบ่งปันกันนะฮะคุณผู้ชมครับก็สลับกันไปบางเรื่องก็เครียดบางเรื่องก็
อืม
ซึ้งนะฮะบางเรื่องก็เสียใจเศร้านี่นะฮะอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นพลังโซเชียลจริงๆนะ
ค่ะ
โซเชียลมีเดียนะฮะ
ใช่ๆอืม
อันนี้คือประโยชน์ของโซเชียลมีเดียมันก็มีนึกออกไหมฮะก็นำมาเสนอ